ในโผบัญชีรายชื่อก็ดี ในเรื่องของนโยบายที่ขายฝันกันก็ดีเนี่ยตอนนี้มันก็มีอะไรที่น่าพูดน่าคุยนะครับเราก็เลยหยิบเอามาเป็นประเด็นว่าลองมาจับพิรุธชวนพิศวงของพรรคการเมืองกันดูซิว่ามันมีพิรุธอะไรที่น่าพิศวงงงงวยกันบ้างนะครับ ประเด็นแรกที่สังเกตเห็นก็คือการจัดโผปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคการเมืองบางพรรค ซึ่งมันซ่อนนัยยะหลายๆอย่างเอาไว้นะครับตรงนี้ก็อยากจะให้พี่ทวีลองช่วยถอดนัยยะที่มันซ่อนอยู่ในบัญชีปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคการเมืองบางพรรคเป็นยังไงพี่ทวี
ผมคิดว่ามัน ครั้งนี้ปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยถูกพูดถึงมาก นะฮะ
อือฮึ
ถ้าเทียบกับทุกครั้งเนี่ยสสเขตก็จะถูกพูดถึง นะ
ครับ
อาจเป็นเพราะว่านะปาร์ตี้ลิสต์ในกฎหมายซึ่งจริงแล้วคราวที่แล้วก็ใช้นะเป็นกฎหมายฉบับเดียวกันคือ มีแคนดิเดตนายก
อ่า
ชื่อแต่ว่า อีกอันหนึ่งคือ ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ การเลือกตั้งนี้มันอาจจะ เป็นอีกครั้งหนึ่งหรือครั้งสุดท้ายของกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็ได้ ทำให้แต่ละพรรคเนี่ยค่อนข้างจะเรียกถ้าเป็นสำนวนโค้ชฟุตบอลก็ค่อนข้างจะวางแผนให้ค่อนข้างละเอียด
อืม ครับอ๋อ
ไม่ใช่เป็น คือวางแผนให้ค่อน ซึ่ง
ครับ
หลายคนก็จับตาไปดูพรรคที่เป็นแกนหลักนะฮะ
อืมอืม
โดยเฉพาะอย่างพรรคเพื่อไทยนะฮะ
ครับ
พรรคเพื่อไทยนี่อาจจะ ผมคิดว่าจริงๆแล้วคนมองไปหลายชั้นเกินไปจริงๆแล้วก็เป็นรูปแบบเก่าๆที่คุณทักษิณเคยทำมา
อืมอืม
หลายไทยรักไทยใช่ไหมครับ
ครับ
สมัยนี้ยังมี3บัญชีด้วยซ้ำไปคือบัญชีสส
ใช่ ครับ
บัญชีปาร์ตี้ลิสต์นะฮะ
อ่าบัญชีครม
บัญชีครม.ก็เรียกว่าผู้ปฏิบัติงาน
ครับอืม
ซึ่งนั่นหมายถึงว่าบัญชีนั้นน่ะมีทั้งคนที่เป็นรัฐมนตรีเป็นอะไรผู้ช่วยรัฐมนตรีเป็นทั้งเลขาเป็นทั้งทีมงานอะไรต่างๆครับ
อืม อืม ครับ
แต่ครั้งนี้ที่สำคัญอันหนึ่งที่มันต้องวางแผนละเอียดอันหนึ่งคือเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ย ปาร์ตี้ลิสต์ไป150นะ
ครับใช่แต่คราวนี้เหลือ100นะฮะ
เมื่ออะไรเค้กมันเล็กลงอะ
อืม อืม
นะมันหายไป50ที่นี่ นะ
ครับ
ว่าแต่ละพรรคเนี่ย
อืม
โอกาสที่จะหายของตัวเองมันมีสูงอยู่ นะ
อืม
พรรคที่กระทบหนักอย่างพรรคก้าวไกล
ครับ
เดิมได้50กว่าที่จากกรณีบัตรเลือกตั้งใบเดียว
อ่า
เมื่อครั้งนี้เนี่ยพรรคก้าวไกลเองทราบมาวงในก็ประเมินมัน20ที่
อืม
ซึ่ง พอดูแล้วนะประมาณนั้น นะ
ครับ
ในขณะที่มีเพื่อไทย ที่ค่อนข้างจะประเมินสูงนะ
อืม ครับ
ประเมินถึง40ที่
อ่าฮะ
พลังประชารัฐมา19ที่20ที่
อืม
นะแล้วก็
รวมไทยสร้างชาติอ่าฮะ
15 นะของ
ครับ
ภูมิใจไทยนี่พรรคใหญ่แต่ว่าไม่ค่อยมีกระแส
อืม
นะฮะ
อืม
ก็ประมาณเขาบอกกันภายในว่า5ปลอดภัยที่สุดคือ5ที่
<laughs>
คาดการณ์
เอา แล้วหัวหน้าพรรคผมได้ยินหัวหน้าพรรคบอกว่า ถึงแม้ว่าเราได้เบอร์เลขเดียวนะแต่หลังวันที่14ไปเนี่ยเราจะได้เลข3หลักอ่ะหัวหน้าพรรคบอกงั้นอ่ะ
เลข 3หลักหมายถึง
<laughs> ที่ลิ แต่สสเป็นหลักร้อย
มันเกินเปล่ามันเกิน แต่เขาก็หวัง8ที่ถึง9ที่นะฮะแต่ว่า
อืม
ที่ปลอดภัยอ่ะนะ
ครับ
คือมันก็คงมีสองระดับระดับปลอดภัยที่สุดนะฮะ
อืมอืม
คาดหวังไว้นะฮะ
ครับ
นะแล้วอย่างพรรคกลางๆอย่างพรรคของคุณสุวัจน์ก็ปลอดภัยก็สองที่อย่างเงี้ยแต่คาดหวังไว้ถึง
อืม
ที่อะไรเงี้ยนะฮะพรรคเล็ก
ครับ
ซึ่ง
อืม
ถ้าหากว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย คาดหวัง40ที่นั่งมันเท่ากับ
อืม
40% ของปาร์ตี้ลิสต์
ใช่ครับ
นะซึ่งที่เหลือก็
อืม
ต้องแบ่งกันไป
ครับ
น่าสนใจคือกรณีที่พรรคเพื่อไทย
อืม
ส่งแคนดิเดตลงทั้งปาร์ตี้ลิสต์และไม่ลงทั้งปาร์ตี้ลิสต์
อืมอืมอืม
ก็ส่วนหนึ่งเป็นอาจเป็นว่าเพราะว่านะผมไม่รู้ในแง่กฎหมายเขามองลึกซึ้งไหมแต่คุณทักษิณเนี่ยเป็นคนที่มองอะไรที่ค่อนข้างจะละเอียดอยู่แล้ว
อืม ครับ
นะผมมองหมากหลายชั้นนะ
อืมอืม อืม
แล้วบางทีก็สะดุดขาตัวเองว่าหมากหลายชั้นนี่แหละ
<laughs> ข่าวที่แล้วสะดุดหัวทิ่มเลย
หลายครั้งหลายครั้ง
<laughs> ครับ
ไม่ครั้งเดียวหลายครั้งนะ
อ่าฮะ
ก็แกอาจจะเป็นนักคณิตศาสตร์นะ
อืม
ซึ่งผมคิดว่ากรณีของคุณเศรษฐากับคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย นะฮะ
ครับ
คือให้ลอยไว้เพราะว่าถ้าเกิดลงแล้วคือสองนี่ไงชัวร์อยู่แล้วอ่ะ
อืม อืม อืมอืม
ก็ไม่ต้องลงอ่ะเปลืองที่อ่ะ
ครับ
นะอย่างน้อยสองที่นั่งให้คุณก็ได้ไป
อืม
แต่
อ่าฮะ
ของคุณ ชัยเกษมเนี่ยผมคิดว่าอาจจะเป็นทางเปิดหรือว่าเปิดขาดเวลาถูกโจมตีว่าเฮ้ยทำไม
อืม
ใครเด็กนายกคุณไม่ลงสสก็บอกเฮ้ยมีคุณชัยเกษมนี่
อืม
ยังลงสสก็จะเป็นหนึ่งในแคนดิเดต
อ่าฮะ ครับ อืม อืม
ซึ่งผมคิดว่าคุณชัยเกษมถูกวางใน position ของอาจารย์วิษณุ
ครับ
นะคือยังไงก็ ติด เป็นรองนายกอยู่แล้วนะแต่ว่าจับพลัดจับผลูถ้าหากสถานการณ์พลิกผันเนี่ย
อืม
อาจจะนายกได้เนี่ยนะฮะ
อืม อืม
ซึ่งกรณีของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยผมคิดว่าคุณทักษิณเองก็คงเอามาแค่เป็นสัญลักษณ์
ครับ ครับ
ว่า กินวัตรเต็มที่ทั้งงานนี้
อืม อ่าฮะ
ที่ผ่านมานี่มีแต่ตัวแทนไง
ครับ
คราวนี้ประกาศชัดเจนว่าเต็มที่เลยนะฮะผมว่าถึงจุดหนึ่งคุณอุ๊งอิ๊งผมคิดว่า
อืม
อาจแค่ศึกษาการเมืองเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกหรืออะไรแล้วแต่
อืม
นะ
อ่าฮะ
ตัวคุณเศรษฐาผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวจริงในการเป็นนายก
ครับ
เพราะดูจากนโยบายเศรษฐกิจดูจากอะไรต่างๆหลายๆอย่างแล้วก็ปัญหาเรื่องปากท้องที่คือช่วงหลังภูมิใจไทยจะพูดถึงเรื่อง ปากท้อง
อืม
ในขณะที่
เพื่อไทย อ่าฮะ
เพื่อไทยพูดถึงปัญหาปากท้อง
ครับ
มากค่อนข้างมาก
ครับ เอออ่าฮะ
เชื่อว่าเขาก็เชื่อว่านโยบายเศรษฐกิจจะนำเข้าแลนด์สไลด์ได้
อืม
คนละเรื่องกับพรรคก้าวไกล
อืม
นะฮะนั่นคือยุทธศาสตร์ของคุณทักษิณแล้ว เหตุผลที่1 ถึง 10เนี่ยทำไมถึงวางอย่างนี้นะ
อืม
ถ้าคุณแปลกใจว่า เอ๊ะทำไมคุณวิโรจน์เบอร์1นะ
อืมครับ
คุณสมพงษ์เบอร์2
ครับ
ผมคิดว่านี่เป็นสไตล์ของคุณทักษิณนะคุณทักษิณเวลา ผู้หลักผู้ใหญ่อ่ะคุณทักษิณเข้าให้เกียรติ
อืม ครับ
นะอยู่เข้ามานานเนี่ยไงก็ต้องให้เกียรติ
อืม อืม
และอีกอย่างหนึ่งอย่างน้อยที่สุดเนี่ย ก็บอกเฮ้ยนี่เขาอาวุโสนะ
ครับ อืม
อาวุโสเป็นหน้า10ที่นั่งเนี่ยเป็นพระอาวุโสไอ้คนที่อยู่กลางๆเนี่ยคือ คนจะโวยลำบาก
อ่าอ่า
เพราะคนนี้มีอาวุโสค้ำอยู่นะฮะ
ครับ
ผมคิดว่า1 ถึง 10เนี่ยคือรัฐมนตรีในสายตาของคุณทักษิณ
อืม
ส่วนเบอร์ต่อมาก็เป็นพวกบ้านใหญ่คุณสมศักดิ์
เออ
สุริยะคุณสุชาติ คือคนพวกนี้ ก่อนเข้ามานั่งปฏิริษีเนี่ยก็ต้องคุยกันแล้วแหละว่าจะขอนั่งตรงไหน
อืม
นั่งเก้าอี้นั่งปฏิริษีเบอร์ไหน ที่อยู่ใน safe zone นะฮะ
อืม ครับ
แล้วก็ เขาคุยถึงขนาดว่าจะอยู่กระทรวงไหนด้วยซ้ำไป
อ่าครับ
เพราะคนพวกนี้แหมเซียนเหยียบเมฆอ่ะเขาไม่มองชั้นเดียวหรอกว่ามาเป็นปฏิริษีอย่างเดียวก็ต้องมองแล้วว่า
อืม
นะ
อืม
คุณสมศักดิ์บอกว่าผมอยู่ได้ผมเป็นนายกรัฐบาลเนี่ย
<laughs> ผมถนัดเป็นรัฐบาลอย่างเดียวผมไม่ถนัดเป็นฝ่ายค้าน
นั่นแสดงว่าเขาคุยกันแล้ว แล้วคนเหล่านี้
อ่าฮะ
ที่มาเป็นปฏิริษีเพราะอะไรเพราะว่าเขาจะได้
อืม
คุณสมศักดิ์ที่สุโขทัยอาจจะไม่ต้องเดินทางไปดูก็ได้
อ่าฮะ
แต่ก็ไปดูในพื้นที่อื่นที่คุยกันในพรรค
อืม
มอบหมายให้ไปคุม นะซึ่งที่อื่นไปคุมภาคใต้อย่างเงี้ย
ครับ อืม
ทำไมถึงคุมภาคใต้ทำไมคนเหล่านี้คุมที่อื่นได้
เออ
อย่าลืมว่าคุณศักดิ์เป็นรัฐมนตรีข้าราชการรู้จักกันทั้งประเทศ
เออ ครับอ๋อ
เรารัฐมนตรีไปไม่รองประธานสภาอย่างสุชาติไป
ครับ
ข้าราชการที่ไหนจะกล้ามาบอกแหวก
อืม
นะนั่นคือหมากการเมืองของเพื่อไทยต้องยอมรับว่า
อืม
ต้องเหนือชั้น
อืมอืมอืม
ทำไมเราแปลกใจทำไมถึงเอาคนนี้ไปคุมภาคเหนือคนนี้ คือคนนี้ผู้คนเหล่านี้เขาคุยกันคุมได้ทั้งประเทศอ่ะ
อ๋อ
เพราะเคยเป็นรัฐมนตรีไม่กี่สมัย
อ๋ออ๋อเขาก็จะมีใช่ไหมเขาก็จะมีเครือข่ายของเขาลูกน้องเก่าอะไรต่อมีอะไรอ๋ออ๋ออ๋อครับ
ตัดที่นะ ใช่ คุณสมศักดิ์เคยเป็นรัฐมนตรีเกษตรใช่ไหมครับ
ครับเออ
เป็นรัฐมนตรีที่ทำอุตสาหกรรมไปจังหวัดไหนที่หน่วยงานราชการเนี่ยต้องมาดูแล
อุตสาหกรรม อุตสาหกรรม อ่าฮะ ครับ
แล้วคุณสมศักดิ์ไม่ใช่แค่อดีตรัฐมนตรีหรือรักษาการรัฐมนตรี
อืม
และครม.ชุดนี้ไม่ใช่รัฐบาลรักษาการนะ
อืม ครับ
รัฐบาลปกติ
อืม
นั่นไปไหนมี power
อืมแต่คุณสมศักดิ์ไม่ได้เป็นแล้วนะพี่ทวี
ในขณะเดียวกัน ลาออกโอเคครับแต่ผมว่า
คุณสมศักดิ์ละอ่า ครับ
แต่ว่าไปไหนยังมี power แต่อย่าลืมไปในฐานะอนาคตรัฐมนตรีรัฐบาลหน้าด้วยนะ
อ่า อืมอืมอืมมันมีรัศมี
มีตั้งต่อ
<laughs> มันมีรัศมีเท้าควงอยู่ครับ
นั่น คือ การวางอย่างนี้คือการวางเพื่อเอาบ้านใหญ่มาคุมการเลือกตั้งทั้งหมดเขาจึงพูดกล้าพูดว่ามันแลนสไลด์ได้
อืม อ๋อครับ
นะ จุดไหนแข็งอย่างสุโขทัยคุณศักดิ์อาจไม่ไปแปดริ้วคุณสุชาติอาจไม่ไป
ครับ
อย่างทั้งหลายอาจไม่ไปในพื้นที่ตัวเองไปพื้นที่อื่นที่ยังเป็นจุดอ่อนอยู่
อืมอืมอืม
นะ มีลูกน้องอยู่ดูแลนะใครจะทำต้องเกรงใจแล้วรัฐมนตรี
ครับ อืม
ไม่ใช่เด็กรัฐมนตรีด้วยว่าที่รัฐมนตรีสมัยหน้าด้วย
ครับ
นี่คือการวางที่ผม
อ๋อ
ต้องยอมรับนะ ผม
อ่าฮะ
เพื่อไทยเขามองอะไรที่ชัดที่
เออ อืม
เหนือชั้นนะ
อืมอืม
แล้วตรงกลางก็เป็นคนรุ่นใหม่
อืม
นะ
ครับ
รุ่นใหม่ซึ่งจะมาโวยวายอะไรไม่ได้เพราะว่าต้องให้โอกาสคนรุ่นเก่า
อืม อืม
รุ่นเก่าเขาเอาสสมาได้เยอะ
อืม
นะ
ครับ
และส่วนท้ายก็คือเป็นผู้บริหารอย่างที่เรารู้กัน
อืม
แต่จริงแล้วไม่ใช่เพราะส่วนท้ายผู้บริหารส่วนท้ายบางคนอาจจะไม่เป็นผู้บริหารก็ได้
อืม ครับอืม
แต่ส่วนหัวผมเชื่อคือผู้บริหารพรรคคือรัฐมนตรีทั้งเกือบทั้งหมด
อ๋อคือ1 ถึง 10เนี่ยเป็น
รัฐมนตรี
เตรียมตัวเป็นรัฐมนตรีอ่าฮะ ครับ
ว่านี่แหละเขาคนเป็นรัฐมนตรีไม่ใช่แค่มีชื่อเสียงอย่างเดียวต้องมีอะไร
อ่า ครับ
คนสนับสนุนนะ
อืมอืม
สสในมืออะไรต่างๆนะครับ
อ่าฮะ
คราวนี้ดูในที่ของพรรคอื่น ผมว่าพรรคน่าห่วงคือพรรครวมไทยสร้างชาติ
เออ
ของลุงตู่
ครับเอ้าเขาบอกกระแสเขาดีออกครับพี่ทวี
คือไม่ใช่น่าห่วงเรื่องกระแสแต่น่าห่วงเรื่องบรรยากาศภายในพรรค
ครับอืม
คือการจัดอย่างนี้นะฮะ ถ้าเบอร์หนึ่งหัวหน้าพรรครองหัวหน้าไอ้เลขาพรรคควรจะเป็นเบอร์สองเนี่ย แต่มีคุณพัฒน์พงษ์มาแทรกนะ
ครับ อ่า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 
แล้วมีคุณชโยทิตแล้วก็เบอร์หกนี่ผมจำได้เป็นผู้หญิง นะ
ครับ
ซึ่ง
อืมอืม
นั่นแสดงว่า ลุงตู่เข้ามาจัดการ
อ๋อ
ในขณะที่คนที่สร้างพรรคมาอย่างคุณวิทยา
ครับ
นะคุณแลมโบ้
อืม ครับ
อย่างคนที่บาทางการเมืองที่ช่วยลุงมาตลอดคุณที่พานันอยู่ในท้ายแล้วโอกาสเสี่ยงที่ไม่เป็นสส
อ่า ครับ
ผมว่ามีปัญหา
อ๋อ
นะมีปัญหา
ครับ
นะแต่ว่ามันอาจจะสะท้อนว่า
อืม
ความไว้ใจของคุณลุงตู่ ก็ยังไว้ใจพวกเทคโนแครต
อืมฮึ อืมอืม
ไว้ใจ มืออาชีพข้างนอก
ครับ
นะอย่างคุณสุพัฒน์พงศ์ซึ่งผมก็ทราบมาว่าคุณสุพัฒน์พงศ์เนี่ย
อืม
ก็เข้ามาช่วยงานเศรษฐกิจภายในพรรคอยู่เป็น
อืม
เรื่องเนี่ยแต่ว่าไม่ใช่ผู้ก่อตั้งพรรค
อ่าฮะ
เมื่อถ้าหากว่า คุณธนกรไม่ผ่านนะฮะคุณแลมโบ้ไม่ผ่านและอีกหลายคนคุณ
อืม อืม
ชัดเตาปูนอย่างเงี้ยนะไม่ผ่าน
อืมใช่ใช่
จะบริหารไง
อืม อืม
เนี่ยนี่คือปัญหาเช่นเดียวกับทาง
อืม
พรรครวมพลังประชารัฐซึ่ง ดูแล้วบรรยากาศทีมเศรษฐกิจเนี่ยยังไม่ลงรอยกันนะ
พลังประชารัฐเออ
พลังประชารัฐระหว่างโดยเรื่องเพราะเรื่องพลังงานนะ
ครับ
ระหว่าง
อืม
ฝั่งของคุณธีรชัยคุณสนธิรัตน์กับคุณมิ่งขวัญยัง
อืม อืม
นะฮะ ผมว่าการจัด
อืม
อันหนึ่งที่น่าสนใจนอกจากเพื่อไทยผมก็ก้าวไกลน่าสนใจ
ครับฮะ
หนึ่งก้าวไกลเนี่ย หลายคนหลุด
อืม
นะฮะ
อืม
โดยเฉพาะสายแรงงานหรือ ไอ้ปฏิริษีเก่าๆหลายคนก็หลุดไป
อืม
สะท้อนว่าพรรคนี้เขาพยายามสร้างให้เห็นว่าพรรคนี้ ไม่ใช่พรรคของใครคนใดคนหนึ่ง
อืม ครับ
นะ
อืม
ในขณะเดียวกันเนี่ยหลายๆคนบอกคือเขารู้ผมว่าเขารู้ว่าพรรคเขามีแต่คนรุ่นใหม่เขาไม่สามารถขายภาพของคนบุคคลคนเดียวเนี่ย
อ่าฮะ
ได้ทั้งประเทศได้
อืม อืม
แล้วก็จะเอาตัวแทนของกลุ่มคนในเชิงการตลาดผมว่าเขาจับกลุ่มนะพวก
อืม อืม
niche market แต่ละกลุ่มละกลุ่มละกลุ่ม
ครับ
นะฮะ
ครับ
กลุ่มแรงงานคนนี้มาเอาคุณเซีย
เออ อืม อืม
จำไม่ได้นะฮะ
ใช่ใช่
แล้ว แรงต่างพวกนี้มีตัวแทนของแต่ละกลุ่มมีตัว
อืม
ชายแดนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้จากกลุ่มพวกนี้นะฮะเพราะว่า
ครับ อืมอืม
ลูกค้าของเขาคือกลุ่มคนรุ่นใหม่
อืม
จะรู้จักคนเหล่านี้
ครับ
นะแล้วก็ อย่างที่ผมเคยบอกพรรคเขาเป็นพรรคออนไลน์ไม่พรรคออฟไลน์
อ่าอ่าอ่า
การสื่อสารทำความเข้าใจกันจะง่าย
ครับ
การจัดประเทศของเขาเนี่ยที่จากเขาไม่ได้มีผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคมีอะไรต่างเขาต้องจัด
อืม อืม
ขายเป็นจุดๆขายเป็นกลุ่ม
อืม
ซึ่งน่าสนใจแล้วก็
ครับ
สะท้อนให้เห็นว่าพรรค ก้าวไกลเนี่ย นะพร้อมที่จะ สละได้นะไม่เป็นสสก็ทำงานการเมืองได้ในตรงนี้
อืมอืม
นั้น
อืม
ก็ไม่ให้ภาพแต่ก็ยังมีเสียงสะท้อนจากคนที่น้อยอกน้อยใจซึ่งก็เป็นเรื่องปกติแหละ นะฮะ
อ่าฮะ
ก็ไม่แรงเท่ากับที่อื่น
ใช่ ครับ
แต่พรรคที่เงียบที่สุดน่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยนะ
อืม
นั่นสะท้อนถึงการจัดการของคนที่เข้ามาจัดการเนี่ยมี
อืม
power
อืม
นะภูมิใจไทยไม่มีปัญหาอะไร
อืม อืม
ก็รับกันได้ นะครับ
ครับแล้วประชาธิปัตย์
ประชาธิปัตย์
ประชาธิปัตย์
ก็คงรูปแบบเดิมๆคือให้ความสำคัญกับผู้อาวุโสพรรค
อ่าฮะ
แล้วก็มามีปัญหากันเรื่องกลุ่มผู้หญิงนิดนึงแต่ตอนแรก เคยมี การอธิบายว่า นะสสผู้ชาย1คน แล้วผู้หญิงสสผู้ชาย5ผู้หญิง1จะสลับ
เออ 5 ต่อ 1อ่า
ในที่สุดก็พอมีปัญหาก็ไม่สามารถทำได้คือ
อืม
10 กับ 11
อืม
อยู่ด้วยกันใกล้ๆกันต่างๆแต่เทปจริงๆแล้วเนี่ย10ก็เสี่ยงนะ
อืม ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
ที่
ครับ อืม
ตอนนี้ ก็มาดูบรรยากาศตอนนี้10เยี่ยมเสี่ยง
อืม
ครับ
ครับ